Hello hello ทุกคนป๋าหายไปหนึ่งวันคิดถึงกันไหม <laughs> ป๋าคิดถึงทุกคนนะเชื่อไหมว่ามีครั้งหนึ่งเนี่ยป๋าเคยหายไปสองวันแล้วป๋าไปอ่านคอมเมนต์มีน้องๆบางคนบอกว่าผมว่าป๋าตายไปแล้วป๋ายังไม่ตายนะทุกคนแม่รู้ว่าคิดถึงกันแต่วันสองวันป๋ายังไม่ตายหรอกอ่าเนื่องจากว่าป๋าหายไปหนึ่งวันเต็มๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ป๋าจะลงสองคลิปเลยคลิปแรกก็จะเป็นการ Reaction Skibidi Toilet Multiverse ของ Dom Studio นะครับส่วนคลิปที่สองก็จะเป็นการ Reaction The Skibidi War ของ Verlance แต่จะว่าไปของ Verlance นี่ไม่ได้ลงนานมากแล้วนะอ่ะอย่าเสียเวลาเราไปดูของ Dom Studio กันก่อนเลย หุ้ยนี่มัน Counter Titan เอาแล้ว หูยตัวโคตรใหญ่อะทุกคน หุ้ย มันมันโหดเกิน โอ้ย เอาละ พี่สามกับพี่ใหญ่ช่วยกันรุมน่าจะเอาไหวอยู่ อุ้ยอุ้ยมันมีพลังอะไรด้วยอะ อะไรวะเนี่ยดาบพี่ใหญ่ไอ้ดาบพี่สามฟันไม่เข้า เฮ้ย มันมีพลังสแกนด้วยมันสแกนมันสแกนอาวุธของเหล่าไททันได้ เอาหน่อยพี่ เอาหน่อยพี่สู้มันหน่อย โอ้โหขนาดพี่สามพิวพิวยังพิวสู้มันไม่ได้ คอนหัก เก่งเกินเออ แทงแกนกลางมันยังค้อนยังหักคนคิดดูแล้วกัน โอ้โหตัวมันแข็งแกร่งขนาดไหนเนี่ย เฮ้ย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 เกินไป มันมีแคนนอนของพี่รองด้วย มันมีใช่ไหมน่ะ เอาหน่อยพี่ พี่เออโอเคอย่างน้อยอาวุธอันหนึงมันหลุดไปแล้ว โอ้ยตายตาย อุ้ยพี่สาม เอาจริงสักทีพี่เออนั่นแหละ อู้อ้าวโอเคไหลหายไปสองข้างแล้ว เออพี่สามมันแพ้ง่ายๆเฮ้ยมันมันไปสแกนดิวได้ยังอ๋อมันน่าจะสแกนดิวมาก่อนแล้วล่ะ แต่พี่สองนี่ป่าไม่แน่ใจว่ามันไปสแกนตอนไหน เดี๋ยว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 มันสแกนได้แม้กระทั่งทีวี โอเคขโมยเข้าทีวีไป อ๋อมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ขโมยเข้าทีวี มันดูดพลังขโมยของพี่สามไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ พี่ใหญ่ช่วยด้วย พี่ใหญ่ บาลงบาเลียอะไรใช้ไปก่อนพี่โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเอาพี่รองพี่รองแล้วล่ะจังหวะนี้พี่รองเร็ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วใครก็ได้ช่วย ใครก็ได้ช่วยที จบนี่เลย ทุกคนมันจบยิ่งกว่าละครไทยช่องเจ็ดช่องสามช่องเก้าช่องสิบช่องสิบเอ็ดอีกนะไอ้บ้าเอ้ยพี่สามจะเป็นอะไรไหมเนี่ยโอ้แต่ Counter Titan มันโคตรโหดเลยเขาไปดูแบบ slow motion อีกทีนึงนะทุกคนจากความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยเราได้เห็น Counter Titan ใช่ไหมทุกคนตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ไซส์ของมันเต็มที่นะแต่พอมาดูตรงนี้โอ้โห มันตัวใหญ่กว่าพี่ใหญ่อีกอะแล้วดูแบบความผิวมันเหนือกว่าพี่สามด้วยนะ เป็น Counter Titan ที่โคตรน่ากลัวเนี่ยจังหวะนี้เสียดายนะตอนแรกๆพี่สามเนี่ยตอนมันยังไม่ได้สแกนอาวุธครบนะไม่ยอมใช้พลังสะกดจิตมันซะก่อน รอมันรอมันสแกนพลังจนครบได้ยังไงแต่ก็นั่นแหละถ้าเกิดไม่ทำอย่างนั้นเรื่องมันก็จบไวนะทุกคนเพราะว่าทั้งพี่สามทั้งพี่ใหญ่มันก็เก่งที่สุดในเรื่องนะตอนนี้นี่ตอนนี้พี่สามยังใช้ดูดพลังของมันได้อยู่นะยังใช้แกนกลางดูดพลังได้อยู่ตอนนี้เหมือนยังยังสูสีสูสีกันอยู่นะเพราะว่ามันยังสแกนพลังพี่ใหญ่กับพี่สามไม่เสร็จไงแต่ทุกคนคิดดูดิขนาดยังสแกนไม่เสร็จสองต่อหนึ่งยังสู้ไม่ค่อยได้อะแล้วดูเหมือนว่ามันมีพลังอะไรม่วงๆอ่ะเป็นพลาสมาม่วงๆของมันแล้วก็ชิ้นส่วนส่วนประกอบอะไรของมันเนี่ยนะ มันจะแบบ มันน่าจะเป็นโลหะหรือวัสดุอะไรต่างๆที่โคตรแข็งแรงนี่เห็นไหมมันสแกน complete แล้วปุ๊บอาวุธอย่างแรกที่มันสแกนมาคือค้อนพี่ใหญ่ค้อนพี่ใหญ่เนี่ยน่าจะเป็นอาวุธที่แข็งแรงที่สุดในจักรวาลแล้วนะอาวุธอ่าระยะประชิดเนี่ยต่อมาชิ้นที่สองที่มันสแกนได้คือดาบของพี่สาม เท่ากับว่าตอนนี้มันมีอาวุธที่แข็งแกร่งเป็นอันดับ อาวุธระยะประชิดนะแข็งแกร่งอันดับหนึ่งกับอันดับสองและ ป๋าให้อ่าดริลเนี่ยเป็นอันดับสามนะ มันแข็งแกร่งก็จริงแต่ว่า มันใช้งานได้ เฉพาะทางเท่านั้น <coughs> เนี่ยแต่ที่เราดูๆกันเนี่ยโอ้โห ค้อนพี่ใหญ่ยังหักอะคิดดูแล้วกัน ค้อนพี่ใหญ่ยังหักอะแล้วมันไม่ได้ใช้ค้อนที่สแกนมาจัดการด้วยนะมันใช้ดาบของพี่สามจัดการด้วยนะแต่ดูสังเกตดาบที่ถูกอัปเกรดมาเอ้ยที่ถูกสแกนมานะมันจะมี เอ่อเป็นวัสดุอะไรของมันเนี่ยตัวมันเนี่ยหุ้มอีกทีหนึ่งซึ่งไอตัววัสดุของตัวมันอะ น่าจะแข็งแข็งค้อนของพี่ใหญ่เนี่ยหุ้มดาบของพี่สามอีกทีหนึ่งโอ้โหดูดิ ค้อนพี่ใหญ่ถึงกับ เละเลยอ่ะหักเลยอ่ะทั้งสองทั้งสองพี่น้องก็ยังช่วยกันอยู่นะคิดดูอ่ะแกนกลางมันยังแข็งอ่ะพี่ใหญ่เอาไอ้ ไอ้ด้ามของค้อนอ่ะที่หักแหลมๆอ่ะไปแทงไม่เป็นไร มันแข็ง Counter Titan นี่มันแข็งทุกส่วนเลย แต่แบบป๋าสังเกตนะว่ามันมีตาตั้งแปดตาเนี่ยจริงๆน่าจะใช้พลังสะกดจิตตั้งแต่แรกเลยนะ พี่สามเนี่ยตอนนี้อ่าสำหรับตรงนี้เนี่ยใช่พลังของพี่รองหรือเปล่าถ้าใช่เนี่ยป๋าสงสัยว่า เขาไปสแกนพลังพี่รองมาจากตอนไหนทำไมถึงได้พลังพี่รองมาเอาเป็นว่ายังไม่ฟันธงแล้วกันแต่มันสีแดงๆเหมือนของพี่รองนะ ส่วนดิวเนี่ยเอ่อน่าจะเจอกันมาก่อนแล้วสแกนเรียบร้อยแล้วนะเจม่วงน่าจะพาไปทักทายกันไปอะไรกันเรียบร้อยแล้วสแกนพลังของดริลไททันมาเรียบร้อยแล้วนะแต่พี่รองเนี่ย ยังสงสัยอยู่ยังสงสัยอยู่ส่วนสีม่วงเนี่ยน่าจะเป็นพลังของตัวเขาเองนะครับ เอาล่ะพี่สามเห็นท่าไม่ดีปล่อยไหล่ของเขาสองคนออกมาช่วยจัดการ นี่ทุกคนดูขนาดตัวมันดิ พอยิ่งมีไอ เนี่ยไอหางข้างหลังมันยิ่งดูตัวใหญ่ขึ้นไปอีกนะตัวมันใหญ่จัดเลยส่วนเลเซอร์อันเนี้ยน่าจะเป็นของตัวเขาเองนะไอ Counter Titan แต่แค่แบบ คือป๋ายังไม่เห็นพลังอะไรนอกเหนือจากความแข็งแกร่งของวัสดุของเขาแล้วก็พลังสแกนนะถ้าเกิดว่ามีพลังอื่นๆนอกเหนือจากนี้อีกเนี่ยคือแบบโอ้โห หาคนที่จะไปสู้กับเขาได้ยากมากนะทุกคน เอ้ย และเนื่องด้วยพอมีพลังสแกนเนี่ยอันไหนที่ขาดหักไปก็งอกกลับมาใหม่ได้ เท่ากับว่าตัวเองเนี่ยมีพลังฮีลด้วยนะพลังที่ซ่อมแซมตัวเองได้ โอ้โหมันโหดเกินไปแล้วหางไอ้เนี่ยป๋าคิดว่ามันไปคล้ายๆกับหางของชินก็อดซิลล่าเลยใครรู้จักชินก็อดซิลล่าบ้างหางมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะอ๋อแล้วแล้วชินก็อดซิลล่าก็มีพลังในการ adapt ตัวเองด้วยให้เข้ากับสถานการณ์ตอนแรกป๋านึกว่า พี่สามอ่ะใช้พลัง คามุยเข้าไปใน จอทีวีไม่ใช่นะพี่สามอ่ะกำลังจะขโมยอะไรสักอย่างแล้วพอดีไอ้ Counter Titan เนี่ย มันสแกนพลังหน้าจอของพี่สามได้ มันก็เลยใช้พลังของทีวีเนี่ยดูดพลังคามุยเหมือนกับตอนที่อ่า ลาร์คทีวีแมนดูดพลังคามุยของด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ในจักรวาลหลักนั่นแหละครับอันนี้คืออันเดียวกันเลยทำให้พี่สามเนี่ย คามุยหนีไม่ได้พลังที่โหดที่สุดของเผ่าทีวีคือพลังคามุยนะตอนนี้โดนดูดไปแล้ว พี่ใหญ่ก็กำลังสะบักสะบอมเลยอ่ะโอ้แล้วดูแล้วดูพี่สามคือแบบเสียหายเสียหายหนักกันหน้าจอแตกไปเลยบึนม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 าเลย จะขโมยหนีก็ขโมยไม่ได้แล้วทีนี้จะใช้พลังสะกดจิตก็ทำไม่ได้แล้วนะหน้าจอแตกไปแล้วเนี่ยพี่ใหญ่ก็มึนๆกำลังจะขึ้นมาช่วยก็โดนเลเซอร์ยิงไป โอ้กลับไปหลับเหมือนเดิม เฮ้ยแล้วฉากโคตรบีบหัวใจเลยทุกคน ฉากนี่มันบีบหัวใจจัดๆ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอแสงสีม่วงๆเนี่ยคืออะไร แสงม่วงๆนี่คืออะไร อ่าอย่างที่ป๋าให้จัดอันดับดิวเป็นอันดับสามมันแข็งแกร่งก็จริงแต่มันใช้แบบ ความเขาเรียกว่าอะไรมันใช้ไม่ได้ในทุกสถานการณ์นะ โอ้ย โอ้ย ไอ Counter Titan คือแบบ โอ้ เรามาคิดทฤษฎีกันดีกว่าอ่ะทุกคนเรามาคิดทฤษฎีกันว่าพี่สามจะรอดไหมแต่ป๋าคิดว่าพี่สามอ่ะรอดอยู่แล้วนะพี่สามเพิ่งจะโผล่มาไม่กี่ตอนหนึ่งจะมาตุยไม่ได้นะพี่สามต้องรอดนะคือทฤษฎีอะไรบ้างที่จะช่วยพี่สามได้อ่ะอย่างที่ป๋าคิดนะก็คือตอนนี้ยังมีพี่ใหญ่อยู่พี่ใหญ่ยังไม่ได้ถูกจัดการไปร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่ใหญ่อาจจะใช้พลังเฮือกสุดท้ายช่วยพี่สามได้อันดับที่สองเลยคือพี่รองมาช่วยพอดีนะพี่รองเนี่ยบินมาช่วยพอดีก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่อันดับที่สามเนี่ยป๋าคิดว่าเป็นไปได้มากที่สุดแล้วต้องเปิดตัวไททันคล็อกแมนได้แล้วแหละไททันคล็อกแมนเนี่ยน่าจะมาช่วยภายในตอนหน้านะครับเพราะเห็นปูมาหลายตอนแล้วนะว่าไททันคล็อกแมนจะออกมาก็ยังไม่ได้ออกมาสักทีนี่คือเวลาที่เหมาะที่สุดที่พี่ไททันคล็อกแมนจะออกมาแล้วแหละอ่ะแล้วถ้าทุกคนมีทฤษฎีอื่นๆก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ